อย่าริอาจลองดีกับบ้านร้างริมคลองนาแก้วแห่งนี้ เพราะเสียงเรียกนั้นอาจเป็นเสียงสุดท้ายของคุณ ตัวบ้านทรุดโทรมผุพัง ตั้งโดดเดี่ยวกลางเงามืด ปกคลุมด้วยเถาวัลย์ดูวังเวงน่าขนลุก ชาวบ้านเล่าลือถึงเสียงกระซิบปริศนาที่ดังมาจากด้านในยามค่ำคืนอันเงียบงัน เชื่อกันว่าใครได้ยินเสียงนั้นจะถูกเรียกให้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยตลอดกาล ครั้งหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นคะนองท้าทาย เข้าไปพิสูจน์ความจริงในคืนเดือนดับ ทันทีที่ก้าวพ้นธรณีประตู อากาศเย็นยะเยือก โอบล้อม พร้อมกลิ่นสาบสางคละคลุ้ง จากความมืดมิด เสียงกระซิบแผ่วเบาเริ่มดังขึ้น มาหาฉันสิ ราวกับอยู่ใกล้ๆ แสงสลัวจากด้านในวูบไหว เงามืดเคลื่อนผ่านไปอย่างรวดเร็ว พร้อมความรู้สึกถูกจ้องมอง เสียงกระซิบนั้นแปลเปลี่ยนเป็นเรียกชื่อหนึ่งในพวกเขา กดดันจนต้องรีบหนีออกมา แต่ใครจะรู้ว่า พวกเขาได้ทิ้งอะไรไว้เบื้องหลัง หรือบางสิ่งตามติดมาแล้ว